สันนิษฐานว่าภูมิลำเนาน่าจะมาจากทางใต้
อืม
พอสำเนียงภาษาเขานี่ไปทางใต้
อืม
ถ้าทำตัวดีน่ารักก็จะเป็นอีกแบบ
อืมก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้อยู่แล้วเขาไม่มีใครไปอะไรแล้วแต่นี้นี่แบบว่าจะเป็นคนที่เรียกว่าลักษณะนิสัยคือเป็นคนชอบสบถคำหยาบอะไรประมาณนี้
เออ อืม
แล้วมีนิสัยอย่างหนึ่งชอบเดินไปจับน้องชายคนอื่นเขา
อ๋อไปแหย่ไปจับเองเลยเออเออ
ไปอย่าไปจับแหมจับหน่อยจับหน่อยเงี้ยแต่บางคนเขาไม่โอเคไง
เออ
เขาไม่โอเคเขาก็ด่าให้เขาก็ตบให้ดิ
อืม เออ
ชอบไปจับจับเขาแล้วก็ด่าแต่ว่าคนคนเนี้ยอ่าสาวสองเนี่ยถ้าใครไปไปไปแซวนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม
คือบางคนสวยๆยังแซวได้ยังยิ้มแย้มให้กัน
เออ
คนนี้ไปแซวเขาจะเขาจะสวนกลับมาทันทีเลยเหยียดแหมม <laughs> เขาจะมีคำนี้เป็นวลีติดปากเขาเหยียดแหมม เหยียดแหมมทั้งวันน่ะ คือใครไปน่ะเหยียดแหมมอยู่เงี้ยทั้งวันจนบางคนเขาไม่ชอบ
เออบางทีสังคมใต้เขาใช้ภาษานี้แบบไม่เป็นอะไรแต่
บาง อ่าแต่คน
เมืองกรุงไม่ได้อะไรเงี้ย
ทางทางกลางทางทางภาคกลางเขาที่คำนี้มันมันมันเหมือนคำด่ารุนแรงอ่ะ
เออ เหมือนคำด่า เออ
คนเขาไม่ชอบคนนี้คนเขาก็คนเขาก็ไม่ชอบเขาก็รังเกียจละ รังเกียจดึงพิธีอ่าเขาเรียกพฤติกรรมของสาวสองคนนี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรง
อืม
จากที่ด่าเหยียดแหมมเหยียดแหมมประจำก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆชอบเดินแก้ผ้า
เอ้ย
เดินแก้ผ้าหมดเลยเดินแก้ผ้าแล้วเดินไปทั่วเงี้ยแล้วแล้วภาพมันน่ามองตรงไหน เสมือนโดเรมอนพุงป่องๆหัวศีรษะเถิกล้านแล้วมีตะไคร่เต็มท้อง
เออ
มีขนเต็มลำตัวไปหมดแล้วก็เดินแก้ผ้าไปทั่วคนก็ไม่ชอบ
เออ
คนก็ไม่ชอบทีนี้ก็เป็นที่มาของการถูกรังแก
อืมมันมีเหตุและมีผลที่มันโดน
คนเขาไม่ชอบ มีเหตุมีผลถูกรังแกก็ใครไปเลยนะก็เหยียดแหมม เหยียดแหมมทั้งวันอย่างเงี้ยคนเขาไม่ชอบบางทีก็โดนผ้าคลุมมั่ง
อืม
บางทีก็โดนลุมประชาทัณฑ์โดนแกล้ง
ผ้าคลุมแล้วก็ทำอะไร
ผ้าคลุมแล้วก็ลุมเซ็ตหมู่เขาก็คือว่า ตบตี
<laughs> เออตบตีนะ
ตบตีแกล้งอะไรเงี้ยแกล้งแกล้งกันหยอกหยอกกันอะไรแต่ก็อาจจะแรงนิดนึงอะไรประมาณนี้ตาม
เพราะว่าให้จำไม่ได้พอถอดผ้ามาใครวะใครวะเออ
ใครว่าอะไรเงี้ยพอด่าเขาไปทั่วอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ว่าพฤติกรรมแรงขึ้นแรงขึ้นทำชอบทำอะไรแปลกๆพิสดารไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สุดท้ายแม้แต่สาวสองด้วยกันที่เป็นตัวหัวเนี่ยยังต้องจัดการเลยเขาบอกทำเสียระบบเสียสถาบัน
อืม
กระเทยหมดอะไรประมาณนี้กระเทยเขาต้องวางทรงดีๆนี่มาทรงเสียแบบนี้มันไม่ได้อะไรเป็นคนแบบนี้
เออเออ เออ ใช่ใช่
ก็จะมีแบบเนี้ยกระเทยลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าแนวแบบว่า สู้ชีวิต
เออ
ดราม่าสู้ชีวิตผมก็เจอ
เออ
แบบว่ากรณีคล้ายๆเจ๊เพนเจ๊พรอะไรประมาณนั้นก็สู้ซึ่งก็สู้หนักมาก
อืม
<laughs> สู้ชีวิตแล้วชีวิตมันสู้กลับอะไรประมาณเนี้ย